อีซูซุ ดีแม็ก มาใส่สตรัทโหลดหน้ากระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะ วันนี้มาส่งงาน อีซูซุ ดีแม็ก หลังคาสูงคันนี้ค่ะ ลูกค้าเข้ามาเดิมๆเลยจ้า จะให้ช่างโหลดหน้าลงให้นะคะ ด้วยการใส่สตรัทโหลดหน้าไม่ได้เปลี่ยนโช้คจ้ะเพราะฉะนั้นคุยกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วเนาะลูกค้าต้องการทรงประมาณไหนคุยกับช่างเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นแม่แรงถอดล้อเลยจ้าเดี๋ยวเราจะถอดโช้คออกมานะคะ เพื่อไปทำการกดสปริงออกเอาเบ้าโช้คออกแล้วเอาตัวฐานรองสปริงออก เพื่อจะได้เอาสตรัทของเราใส่เข้าไปนะจ๊ะโอเคค่ะ ตอนนี้เราชมบรรยากาศการทำงานของเราอยู่นะคะถอดโช้คออกมาเรียบร้อยแล้วจ้าไปค่ะ ยกไปให้ช่างทำการกดเอาสปริงออกกันดีกว่าค่ะ พอมาถึงก็ยกขึ้นเครื่องกดสปริงเลยจ้าเดี๋ยวให้ช่างทำการกดเอาสปริงออกนะคะนี่จะขันด้วยบล็อกไฟฟ้าเลยค่ะเอาเบ้าโช้คออกเลยจ้ายกสปริงออกค่ะแล้วช่างก็ไปทำการตั้งค่าวัดสตรัทปรับโช้คจ้านี่จ้ะหลังจากได้ระยะเรียบร้อยแล้วก็ทำการตอกให้แน่น ๆ เลยค่ะ เกลียวมันจะได้ไม่หลุดออกจากกันเนาะเรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่กระบอกโช้คเลยค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยทั้งสองต้นเลยจ้ะเทียบระยะเท่ากัน แล้วก็เอามาใส่เครื่องกดสปริงเลยจ้ะหลังจากนั้นยกสปริงเข้ามาใส่ค่ะ กดสปริงลงเอาเบ้าโช้คมาใส่เลยค่ะน็อตลูกยางลูกยางแหวนใส่ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะ เรายกไปใส่ที่รถกันดีกว่าค่ะไปเลยจ้าอ่าเรียบร้อยแล้วเอามาใส่ที่รถเลยค่ะเอาโช้คใส่เข้าไปเลยค่ะน็อตเบอร์สิบเก้าจ้าเบอร์สิบสี่ สามตัวบนค่ะอัดให้แน่นๆเลย หลังจากนั้นเบอร์สิบสองน็อตปีกนกสี่ตัวเลยจ้าสายเบรกสาย เอ บี เอส ยึดให้เรียบร้อย แล้วก็เอาล้อมาใส่ที่รถเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้เห็นและทรงจะออกมาประมาณไหนขันน็อตที่มือกันน็อตปีนเกลียวเหมือนเดิมอัดด้วยบล็อกลมให้แน่นๆแล้วก็ขึ้นแม่แรงเอาสามขาออกเลยจ้าทรงก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคนค่ะเรียบร้อยแล้วก็วัดก่อนส่งงานให้ลูกค้าได้เลยค่ะอ่าดูเต็มๆเลยจ้า ประมาณนี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์เดินทางปลอดภัยค่ะ